หลังจากที่เขาไปวาดผาเงิบมานะครับ ผมก็เต้งซ้อหาผาเงิบมันมีตังใด มาเดี๋ยวท่านพระอาจารย์เปิดปามาแล้วนะครับ ผาเงิบ
เดี๋ยวนี้คือเราจะมาเปิดเผยความจริงแล้วเนาะ
ครับ เปิดเผยความจริงแล้วเนาะ ผาเงิบนี่ไม่ได้อยู่ในวัดนะครับ
มี เพราะว่าที่ผ่านมา
อ๋อ
นี่คือ เอ่อ ตู้กับปอขี้ค้านตอบคำถามแล้ว
อ๋อ
เวลาเปิ้นมาทำบุญที่วัด
ครับ
เปิ้นก็จะมาถาม วัดผาเงิบพระนาราม มากับบ่หันมีผาเงิบตรงไหน ผาเงิบคืออหยัง ถ้าเป็นคนไทยคนภาคกลางมาเปิ้นก็จะถาม ผาเงิบ แปลว่าอหยังคืออหยังแล้วผาเงิบมีไหนเนี่ยก็จะถามพี่ จริงๆแล้วมันเป็นมันเป็นที่มาของชื่อชื่อหมู่บ้าน
อืม ที่มาของชื่อหมู่บ้านครับ
แม่นเป็นที่มาของชื่อหมู่บ้าน คือชาวบ้านนี่เปิ้นแยกแยกจากหมู่บ้านบ้านห้วยไฟมาเนาะ
ครับ
มาเป็นบ้านผาเงิบ แล้วเปิ้นก็บ่มีวัดกลับไปสร้างวัด เสร็จแล้ว อ่า เวลาเปิ้นมาทำบุญที่วัด เปิ้นก็มาซ้อหา ว่าผาเงิบอยู่ตรงไหน เพราะวัดชื่อวัดผาเงิบพระนาราม
อ๋อ
ชื่อหมู่บ้านก็หมู่บ้านผาเงิบพระนารามบางคนก็ ก็ฮู้เนาะเคยเคยหันบางคนเปิ้นเคยมาเปิ้นเคยลวดมาแอ่วบางทีส่วนมากทุกปีจะแนะนำเปิ้นว่า ถ้าออกจากวัดมาให้มาตามเส้นนี้แล้วก็ผ่านตรงนี้ก็หันจะหันเป็นหินก้อนใหญ่ๆอยู่ เป็นเป็นยื่นๆออกมาเต้าเต้าที่ของหัน
ออกจากวัดแล้วก็เลี้ยวซ้ายมานะครับ
แม่น
ออกอันนี้คือออกหลังวัดมานะครับ หรือว่าเห็นเส้นทางหนึ่งคือถ้าถ้าบักเข้าวัด
หลังวัด ถ้าออกหน้าวัด ถ้าออกหน้าวัดก็ต้องเลี้ยวขวา
ถ้าบักเข้าวัดคือเลี้ยวขวาเข้ามา
เลี้ยวขวาไปน้อยหนึ่งจะมีสามแยกก็เลี้ยวขวาแหมมันก็ตรงมาเรื่อยมันจะมาโผล่โผล่ตรงนี้พอดีมาโผล่ตรงเนี้ย
อืม ตรงนี้ก็คือผาเงิบนะครับตังหลังเอาไว้เนาะ
นะ ครับ ความเป็นมา
ความเป็นมาของผาเงิบ
คนเฒ่าคนแก่เปิ้นเล่าไว้ว่า มัน อ่าเปิ้นเป็น สถานที่ ตำนานก็คือ สมัยก่อนมันเป็นป่าดงดิบเนาะสมัยโบราณเนาะ เปิ้นล่นหนีหนีจ้างหนีเสือหนีอย่างเงี้ย แล้วเปิ้นก่อน ขึ้นไปอยู่บนเนี่ย ขึ้นไปอยู่บนหินผาเงิบเนี่ย
เราก็ขึ้นไปอยู่บนพุ่นเลย
สมัยก่อน ขึ้นบนขึ้นบน เพราะว่ามันตั้งหลังมันขึ้นได้ มันมันขึ้นยากเหมือนกัน แต่ว่า
อืม
จ้างอะอย่างก็ขึ้นหามาได้ เสืออย่างก็ขึ้นหามาได้อะ
อ๋อ ก็เลยเป็นที่มาของผาเงิบ
อ่า แม่นแล้วก็ประวัติแถมอันหนึงก็คือ ประวัติครูบาเจ้าพรหมาวัดพระบาทตากผ้า เปิ้นเคยนำพระภิกษุสงฆ์สามเณร เดินธุดงค์ผ่านมา ผ่านมาเส้นนี้แล้วก็ได้มาทำ อ่ามาปักกลดเปิ้นมาปักกลด นั่งสมาธิอยู่ ที่นี่กัน อาจจะอยู่บนปุ้นหรือเปล่าหรือว่าลุ่มตู้ของผมเนี่ย
อืม
เพราะว่า หลังจากท่านเปิ้นก็เดินทางต่อไปสร้างวัดสร้างวาไปทางอำเภอแม่ทา
ครับ
เพราะว่าผาเงิบนี่มันเป็น อำเภอป่าซาง เป็นหมู่บ้านสุดท้าย ของอำเภอป่าซาง
หมู่บ้านสุดท้ายของอำเภอป่าซางแล้วเหรอ
ติด ติดติดเขตอำเภอแม่ทาแล้วก็ติดเขตอำเภอบ้านโฮ่ง
ครับ
แต่ส่วนมากคนคนก็จะถามว่า อ่าเป็นอำเภอแม่ทาที่จริงไม่ใช่ ผาเงิบคืออำเภอป่าซาง
อืม
ที่มาของผาเงิบ
นี่ก็คือที่มาของผาเงิบนะครับคุณผู้ชม
จริงๆแล้วมันมีมันมีรอย รอยพระบาทอยู่อยู่ด้านหลังคิดว่าน่าจะเป็นรอยรอยพระบาทรอยพระบาทของ เป็นพระอันพระอรหันต์ พระอรหันต์ก็อาจจะเป็นของ พระโมคคัลลานะพระสารีบุตรหรือพระอานนท์อย่างเงี้ยก็บ่ฮู้เหมือนกันเพราะเราก็บ่ฮู้ที่มาแต๊ๆเนาะเพราะว่าเปิ้นสันนิษฐานไว้ นะครับมีรอยพระบาทอยู่ด้านหลัง ก็ เป็นที่มาของเนี่ยของชื่อหมู่บ้านชื่อวัด
โอเคนะครับคุณผู้ชม ด้านหลังผมก็คือผาเงิบนะครับ ที่ทุกท่านถามหากันนะครับ ผาเงิบตอนนี้เปิดเผยแล้วเนาะ
เปิดเผยแล้ว
ว่าผาเงิบอยู่ทางไหนเนาะ เนาะพระอาจารย์เนาะ
เดี๋ยวก็ถ้ามีโอกาสมาที่วัด
ครับ
มาทำบุญที่วัดเนาะก็ มามาชมได้ตรงนี้นะครับ
มาชมผาเงิบมาถ่ายรูปที่ผาเงิบกันได้นะครับ
ก็คือ เฮาเฮายังบ่ได้บ่ได้ทำความสะอาดเฮายังบ่ได้ทำเป็นแลนด์มาร์คเป็นที่ ที่แอ่วที่หยังเตื้อเพราะว่า เอ่อมันต้องใช้เวลาหน่อยหนึ่งเนาะเพราะว่าตอนนี้คือวัดก็ดีแฝง
อ๋อ
อ่าแล้วก็ตั้งเพก็ ก็คือเฮายัง บ่ได้ช่วยกันพัฒนาให้มันเป็นแหล่งท่องเที่ยว
แล้วในอนาคตเนี่ย ท่านพระอาจารย์ จะมีแลนด์มาร์ค อะไรอย่างก่อครับแลนด์มาร์คแบบอ่า
ก็
ที่วางไว้ตอนเนี้ย
ที่ที่
ทั้งที่วัดแล้วก็ที่ตรงนี้
ตั้งต้องเอาว่าเพราะว่าตั้งจิตอธิษฐานไว้นะบอกว่ามันจะเป็นไปได้มากน้อยเพียงใดเนาะ
ครับ
ก็คืออยาก อยากจะให้ วัดผาเงิบ เป็นสถานที่ทำบุญแล้วก็เป็นสถานที่ อ่ามาทำบุญแล้วก็ อ่าเพราะว่า เป็นธรรมชาติบำบัดเนาะธรรมชาติบำบัด
อืม
มีต้นไม้นักคือเน้นธรรมชาติเนาะมีโอกาสหน้าก็อยากจะสร้าง สร้างอ่าองค์พญานาค สร้างรูปเหมือนสี่ครูบาที่ใหญ่ที่สุด ของจังหวัดลำพูน ต่อไปเราจะซื้อที่ตรงนี้ นะครับเรากำลังหาเงินอยู่ซื้อที่ตรงนี้ทั้งหมด ประมาณสิบห้าไร่ ใช้งบประมาณหลายล้านอยู่ ถ้าสร้างรูปเหมือนสี่ครูบาใหญ่เต้าองค์จริงเหมือนที่ดอยติจะใช้งบประมาณหลายล้าน
อ๋อ อ๋ออันนี้คือ
เราเราจะซื้อที่ต่อจากวัดมานี่แล้วเราจะเอาเป็นแลนด์มาร์คจากวัดมาไหว้ครูบาที่ใหญ่ที่สุดก็มาไหว้ที่ ที่ ผาเงิบสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่นี่นะครับเพิ่นก็มาขอพรกันที่นี่เยอะนะ บางคนเพิ่นก็โชคดีอันนี้เราก็แบบอันนี้เขาอู้ถึง มันก็เป็นความเชื่อเนาะ
ครับ
คนได้รับโชคไป
โอเคครับ
อ่า มีโอกาสหน้า
โอเคนะครับได้มีโอกาสกันมาเที่ยวกันนะครับ บ้านผาเงิบหรือว่าวัดผาเงิบพนารามนะครับ
แม่น ตำบลนครเจดีย์
โอเคครับ
อำเภอป่าซาง จังหวัดลำพูน
คลิปนี้ก็ขอปิดไปก่อนนะครับขอบคุณครับ